พิซซ่ามาส่งแล้วครับ
ทุกคนมีเรื่องที่กลัวกันไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นกลัวความมืด กลัวความสูง กลัวการที่จะต้องมายืนพูดต่อหน้าคนเยอะๆ หรือกลัวว่าจะมีใครมาว่า ด่า หรือติชมเรา ให้เรากลับบ้านไปนอนคิดมากนะครับ แต่ถ้ากรบอกทุกคนว่าสิ่งหนึ่งที่กรกลัวเนี่ย คือคำชม ทุกคนจะเชื่อไหมครับ กรเชื่อนะครับว่าความรู้สึกนี้เคยเกิดขึ้นกับใครหลายๆคนนะครับ ไม่มากก็น้อย แล้วมันก็ยังเกิดขึ้นกับกรอยู่ทุกๆวันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับกรจะมา break down ต้นเหตุเบื้องหลังครับของความรู้สึกนี้ สิ่งที่กรได้เรียนรู้ และวิธีที่กรเนี่ยรับมือและต่อสู้กับมัน ในฐานะวัยรุ่นคิดมากวัย ยี่สิบเอ็ด ปีกันครับ สวัสดีครับ ผมชื่อกรนะครับ ตอนนี้ก็เป็นนักศึกษาอยู่ครับที่คณะแพทยศาสตร์นะครับ แล้วก็กำลังทำงานไปด้วยครับ ตอนนี้เป็นศิลปินเต็มตัวแล้วนะครับ เป็นสมาชิกของวง Proxie ครับผม อย่างที่หลายๆคนอาจจะรู้จักกรในนามกร Proxie นะครับ ทั้งสองอย่างที่กรทำเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างต่างกันสุดขั้วเลยใช่ไหมครับ ทั้งการทำงานในด้านวงการบันเทิง แล้วก็การเรียนในด้านสายอาชีพวิทยาศาสตร์นะครับ และเป็นอะไรที่ใช้เวลาเยอะมากๆจริงๆนะครับ จึงมีคำถามมาตลอดครับ หลายๆคนชอบถามกันว่า เออ กรแบ่งเวลายังไง วันนี้นะครับ ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าในช่วงที่กรเรียนไปด้วย และทำงานไปด้วยเนี่ย กรแบ่งเวลายังไงครับ โดยใช้นี่เลยครับ สิ่งที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับ คือพิซซ่าหนึ่งถาดครับ จินตนาการว่าหน้าของพิซซ่านี้นะครับ คือหนึ่งวัน แล้วกรแบ่งมันไปใช้กับส่วนไหนบ้างนะครับ ปกติแล้วก็จะตื่นนอนมาครับ ล้างหน้าแปรงฟันเตรียมตัวเพื่อที่จะไปเรียนที่คณะครับผม ตารางเรียนปกติก็จะ เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นครับ วันจันทร์ถึงศุกร์ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเรียนแพทย์เนี่ยมันทำอะไรบ้างใช่ไหมครับ ก็จริงๆมีทั้งเรียนวิทยาศาสตร์เบื้องต้น เรียนโรคต่างๆ จนไปถึงการผ่าอาจารย์ใหญ่ แต่มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับ หรือว่าจะเป็นการซักประวัติคนไข้เองก็ตามนะครับ ซึ่งก็น่าสนใจแล้วก็สนุกมากๆ แต่ว่าพอสี่โมงเย็นแล้วเนี่ย ก่อนจะต้อง switch mode ครับ จากการเป็นนักศึกษากลายเป็นศิลปินครับผม ปกติแล้วก่อนก็จะนั่งรถครับไปที่ค่ายแต่งหน้าทำผมทานข้าวให้เรียบร้อย แล้วก็เตรียมพร้อมเพื่อที่จะไปทำงานครับ ไป perform ไปเจอแฟนคลับทุกๆคนครับ ไปเต้นไปร้องนะครับ หลังจากนี้ถ้าโชคดีก็จะได้กลับบ้านครับ ส่วนใหญ่ก็โชคไม่ดีหรอกครับ ก็น่าจะต้องอยู่ซ้อมกับเพื่อนๆต่อจนดึกๆครับ และนี่แหละครับ คือหนึ่งวันของกรในช่วงที่เรียนและทำงานไปด้วย หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเออ มันดู smooth ดีนะ ดูแบ่งเวลาได้ดีจังเลย หรือว่าอาจจะมีคำชมนะครับ ซึ่งอย่างที่กรเกริ่นไว้ตอนแรกเลยว่า กรทำตัวไม่ถูกทุกทีเลยครับ ที่ได้รับคำชม ตอนแรกก็ไม่เข้าใจหรอกครับว่าความรู้สึกนี้มันคืออะไร เพราะว่าคำชมมันมันควรจะเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับทำไมเราถึงแบบคิดมากกับมันแทนที่จะดีใจไปกับมัน จนกรได้ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมครับ แล้วก็ได้ไปเจอคำคำหนึ่งมาครับ Imposter Syndrome ครับ ครับผม มันอาจจะฟังดูน่ากลัวสำหรับใครที่เคยได้ยินเป็นครั้งแรกนะครับ ซินโดรมมันใช่โรคทางจิตเวชหรือเปล่า แต่มันไม่ใช่นะครับ มันคือ กลุ่มความคิดครับ มันคือ pattern ทางความคิดที่เกิดขึ้นย้ำๆซ้ำๆกับเรานะครับ มันคือความรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่คู่ควรกับสิ่งที่เราได้รับมา เราอาจจะไม่ได้คู่ควรกับคำชมที่เราได้รับ หรือว่าความสำเร็จของเราเนี่ยเกิดมาจากความโชคดี ไม่ใช่ความพยายามของเรา มันอาจจะฟังดูแปลกนะครับ ว่าทำไมถึง negative จังเลย แต่ว่ามีงานวิจัยบอกว่ามากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพวกเราทุกคนเคยมีความรู้สึกแบบนี้ครับ ซึ่งกรเองก็เช่นกัน สำหรับกรแล้วเนี่ย imposter syndrome คือการที่กรกลัวครับ ว่าจะมีใครมาค้นพบ หรือมาเห็นมุมด้านต่างๆ ที่กรไม่ได้เปิดเผยออกไป และไม่ได้สวยงามขนาดนั้น กลัวว่าถ้าเขาจะมาเห็นแล้ว เออ เขาจะเจอว่าเราไม่เอาไหน อาจจะไม่ได้เก่งไม่ได้ดีเหมือนที่เขาชมนี่นา และจะมาผิดหวังในตัวกร อันนี้เป็นฐานของพิซซ่านะครับ เมื่อกี้เราเห็นหน้าไปแล้ว เรามาดูที่ฐานบ้างว่า มันอาจจะไม่ได้สวยงามดูน่ากินขนาดนั้น เป็นฐานที่มีรอยไหม้เกรียมไปตลอด อันนี้คืออีกมุมหนึ่งที่กรแอบซ่อนไว้ครับ จากที่กรบอกว่ากรตื่นนอนเตรียมตัวไปเรียนใช่ไหมครับ ถามว่าตื่นจริงไหม ก็ตื่นสายบ้าง ไปเรียนสายบ้างครับ บางทีก็อาบน้ำตอนเช้าไม่ทันครับ มอมแมมนิดนึง แล้วก็ไปไปเรียนที่คณะนะครับ แน่นอนว่าตอนกลางคืนเราไม่ได้อ่านหนังสือมาใช่ไหมครับ เราเรียนไม่ทันเพื่อนหรอกครับ เราเรียนไม่รู้เรื่อง ก็ยิ่งงานกลุ่มนี้ยิ่งกดดันตัวเองเลยถูกไหมครับ ก็เลยยิ่งเครียดเข้าไปใหญ่พอเรียนไม่รู้เรื่องทำไงครับ หลับในห้องครับ ก็ภาพที่ทุกคนจะชินกับกรก็คือนอนอ้าปากอยู่นะครับ ซึ่งพอสี่โมงปุ๊บ ต้องเปลี่ยนมาเป็นศิลปินที่ขึ้นไป perform ด้วยความมั่นใจ ด้วย energy ที่เปี่ยมล้นนะครับ พร้อมที่จะส่งมาให้ทุกๆคนตลอด แต่บางทีแล้วเราก็ไม่ได้พร้อมขนาดนั้นครับ เราก็ไม่ได้มั่นใจ energy เหลือให้ตัวเองยังไม่พอเลยถูกไหมครับ มีช่วงหนึ่งที่กร struggle กับเรื่องสิวมากๆเลยครับ เราแบบขาดความมั่นใจสุดๆ กลัวว่าเฮ้ยถ้าใครมาเห็นแล้ว เขาจะโอเคกับเราหรือเปล่านะ เนี่ยแหละครับ คือมุมที่กรซ่อนไว้ครับ เพราะว่ากลัวว่าพอใครมาทราบแล้วจะผิดหวังนะครับ ฟังมาถึงจุดนี้แล้วก็มีคำถามเนี่ยจะถามทุกๆคนครับ พอทุกคนเห็นในมุมพิซซ่าที่ไม่ได้สวยงามและไม่เกรียมของกรแล้ว ทุกคนมองกรเปลี่ยนไปไหมครับ มีใครผิดหวังในตัวกันไหมครับ หวังว่าจะไม่นะครับ นี่ก็เป็นคำถามที่เกิดขึ้นในหัวกรตลอดเลยครับ แล้วก็พยายามจะเอามันออกไปครับ มันเป็นอะไรที่ทำให้กรเครียด แล้วก็อาจจะดูเป็นคนที่ไม่มีความสุข จึงแอบซ่อนอะไรพวกนี้ไว้ตลอดเวลา แต่แน่นอนว่ามันซ่อนได้ไม่มิดหรอกครับ คนใกล้ตัวเราเนี่ยแหละ คือคนที่รู้จักเราจริง เห็นในมุมพวกนี้อยู่ตลอด ทั้งเพื่อน ครอบครัว คุณพ่อ สิ่งหนึ่งนะครับ นอกจากคำชมเวลาคนเจอกรแล้วเขาทักกรก็รู้สึกดีมากเลยคือแบบเขามองหน้ากรแล้วแบบ ไหวปะวะ ซึ่งมันเหมือนจะด่า <laughs> แต่แต่แต่กรก็ดีใจมากๆ มันมีคุณค่ากับกรมากเลยครับ ก็เลยอยากจะเล่าให้ทุกๆคนฟังนะครับ วันหนึ่งครับกรก็นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารที่บ้านเนี่ยแหละครับ แล้วก็ได้มีบทสนทนากับคุณพ่อกรครับ ถามว่ามันมีคุณค่ายังไงใช่ไหมครับ เพราะปกติแล้วเราอยู่บ้านเดียวกันเราอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันขนาดนั้นครับ ต่างคนต่างมีหน้าที่การงานที่ต้องทำใช่ไหมครับ อย่างกรเองก็อาจจะโฟกัสกับการวิ่งไล่อะไรต่างๆ ที่อยู่ภายนอกใช่ไหมครับ จนลืมไปว่าเออสิ่งรอบตัวใกล้ๆเราเนี่ยแหละคือคุณค่าที่ดีที่สุดครับ ก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันครับ แล้วก็คุณพ่อก็ได้พูดกับกรมาประโยคนึงครับผม สิ่งที่เขาพูดคืออะไรรู้ไหมครับ เขาบอกว่ามันไม่มีใครที่จะ perfect ไปซะทุกอย่างหรอกครับ มันไม่มีอะไรที่จะเกิดขึ้นตามแผนการที่เราวางไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เสมอ และที่กรกลัวว่าจะมีใครผิดหวังในตัวกร เขาบอกว่าทั้งคุณพ่อและครอบครัว ไม่เคยมีใครคาดหวังกับกรตั้งแต่แรกแล้วครับ ทุกอย่างมันเป็นความคิดที่ เกิดขึ้นในหัวสมองของกรเอง ทำให้กรเครียดเปล่าๆครับ กรอาจจะไปหมกมุ่นกับสิ่งที่อยู่ภายนอกแล้วเราควบคุมมันไม่ได้ถูกไหมครับ แต่สิ่งที่เราควบคุมและเปลี่ยนได้ คือความคิดของเราเองครับผม สิ่งที่กรได้เรียนรู้จากเรื่องนี้นะครับ คือ ทุกคนมีฐานพิซซ่าที่ไม่เกรียมเหมือนกันหมดครับ เรายอมรับครับว่าไม่มีใครที่ perfect ไปซะทุกอย่าง และบางที พิซซ่าตรงที่ไหม้อาจจะทำให้พิซซ่าอร่อยขึ้นก็ได้ใช่ไหมครับ และอย่าลืมนะครับโฟกัสในคุณค่าของสิ่งที่เราทำได้ดีและสวยงามอยู่แล้วเหมือนกับหน้าพิซซ่าครับ เช่น วันไหนที่กรรู้สึกว่ากร ทำหน้าที่ได้ไม่ดีพอ แต่มันมีใครหลายคนมากเลย ที่ได้รับความสุข ได้รับรอยยิ้ม จากกร แค่นี้ก็ดีพอแล้วไหมครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ทุกคนล้วนมีองค์ประกอบหลากหลายที่แตกต่างกันนะครับ พอแยกออกมาแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ต้องสวยงาม perfect ไปซะทุกองค์ประกอบหรอก แต่อย่าลืมครับว่า มันรวมกันแล้วสร้างให้เราเป็นเรา ความไม่ perfect เนี่ย ไม่ใช่ปัญหา แต่เป็นธรรมชาติครับ ขอบคุณครับ